สวัสดีค่ะ วันนี้เอาพระมาให้ชมอีกหนึ่งองค์นะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อสดนะคะ วัดปากน้ำ อ่า ด้านหน้าเหรียญอย่างเงี้ยค่ะ สวยเนาะ เป็นกะไหล่ทองค่ะ ด้านหน้าก็จะพิมพ์ว่า เอ่อ พระมงคลเทพมุนีค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นรุ่นร้อยปี สวยเลยเดิมๆเลยค่ะเนี่ย วัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านข้างขอบเหรียญก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ ด้านหน้าหลวงพ่อเนี่ยค่ะ ตาคมๆเลยค่ะ นี่ สวยมากค่ะ เป็นพระเกจิชื่อดังเลยนะคะ สมัยก่อนค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้ามีพระดีๆ พระแบบองค์แบบใหม่ๆ เดี๋ยวจะเอามาให้รับชมกันอีกนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ